ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ พบกับผมทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ เราพบกันวันนี้ก็ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกสองวัน เราก็จะถึงวันสำคัญคือวันมาฆบูชา เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการ ให้ความสำคัญกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา นะซึ่งเป็นวันเสาร์รายการของเรานั้นไม่ได้มามีโอกาสมาพบกับท่าน เราก็มาพบกันวันนี้ ก็อยากจะพูดถึงความสำคัญของวันมาฆบูชา วันสำคัญของวันมาฆบูชานั้น มีเหตุการณ์อัศจรรย์ที่ พระสงฆ์สาวก ของพระพุทธเจ้า นะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาเฝ้าพระพุทธเจ้าณวัดเวรุวันเมืองราชคฤห์แคว้นมคธ โดยไม่ได้นัดหมายกัน นะฮะและพระสงฆ์ทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นพระ อรหันต์ นะฮะแล้วก็เป็นผู้ที่ได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทา นะครับและในวันนั้นพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ในที่ประชุมสงฆ์เหล่านั้นซึ่งทั้งหลักการอุดมการณ์และวิธีการปฏิบัติที่จะนำไปใช้ในทุกสังคมมีเนื้อหาสรุป ให้ละความชั่วทุกชนิด และทำความดีแล้วก็ให้ถึงพร้อมและก็ทำจิตใจให้ผ่องใส ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เวลาเราพูดถึงมาฆบูชา เราจึงต้อง ระลึกถึงสามเรื่อง คือการละความชั่ว ทุกชนิด นะแล้วก็ทำความดี นะแล้วก็ให้ถึงพร้อมซึ่งจิตใจที่ผ่องใส การละความชั่วนี่หลายคนบอกว่ามันเป็นยังไงอะไรคือดีอะไรคือชั่ว นะครับก็แล้วแต่ดีชั่วของใครแต่ที่สรุปก็คือว่า ในหลักของพระพุทธศาสนาถ้าเราเป็นฆราวาสเนี่ย เราก็จะนับถืออ่าแล้วก็เราก็จะยึดมั่นในหลัก ศีลห้า แล้วก็ธรรมห้า นะที่เราเรียกว่าศีลธรรมทรรมเนี่ยนะฮะธรรมะเนี่ย เพราะฉะนั้นไอ้การละความชั่วทุกชนิดนั้น ก็คือ การเคร่งครัด ในการต่อ ยึดมั่นในศีลครับ เคร่งครัดในศีลห้าข้อ นะฮะคือไม่ทำความชั่วไม่ทำความไม่ดี ทวนกันอีกครั้งหนึ่ง นะข้อหนึ่ง นะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต คำว่าไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนี่ก็ครอบคลุมถึง มนุษย์อะไรอะไรต่างๆเหล่านี้ นะครับเราไม่ <coughs> ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต นะเพราะฉะนั้น ถ้าเราทำได้ เราก็จะได้ยินข่าวคราว ว่าทุกวันนี้เราได้ยินข่าวคราวคนนั้นฆ่าคนนี้ ผัวฆ่าเมียเมียฆ่าผัวลูกฆ่าพ่อพ่อฆ่าลูกอะไรกันมันวุ่นวายไปหมด นะตบตีกันเป็นที่ชุลมุนวุ่นวายนี่เพราะว่าท่านไม่เคร่งครัดในศีลข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง นะครับ ก็คือว่าไม่มุ่งประสงค์ต่อทรัพย์ของผู้อื่น นะครับนี่ไม่ลักขโมยแล้วว่างั้นยังเถอะที่พูดกันแบบบ้านๆนะ นี่อันนี้ก็คือว่าไม่ไม่หวังไม่ไปเอาทรัพย์สินของคนอื่น ไม่ใช่คนเขาเดินเดินอยู่เราก็ไปกระตุกสร้อย นะหรือว่าเขานอนหลับอยู่เราก็ไปงัดขโมย เอาสิ่งของในบ้านของเขานี่ก็เป็นสิ่งข้อสองใช่ไหมข้อสาม ก็คือเรื่องของ อ่าไม่ประพฤติผิดในกาม ทุกวันนี้ที่ฆ่ากัน นะเพราะอะไร นะไปเป็นชู้กับเมียเขาผัวเขา นะครับแล้วก็ทำร้ายกันด้วยการคำพูด ด่ากันไปด่ากันมาทั้งสื่อโซเชียลมีเดีย แล้วก็ตามด้วยดีไม่ดีก็วางแผนร่วมกับชู้ฆ่าสามีตัวเอง หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ผมฟังข่าวแล้วผมเศร้ามาก แม้กระทั่งผัวเมียกันเอง ยังมีการทำร้ายกันถึงขนาดว่า ฆ่าฟันแล้วไปเผานั่งยางอะไร มันเป็นเรื่องเศร้ามาก และข้อที่สี่ นะครับ นี่ก็คือเรื่องของการพูดจาโกหกหลอกลวง ยิ่งในยุคปัจจุบัน สื่อโซเชียลมีเดีย ก็มีพวกโจร นะ เรียกว่าโทรศัพท์ ไปพูดจาโกหกหลอกลวง คุณต้องคดีนั้นนี้นู้น อ้าวคนไม่รู้ไม่รู้เรื่องรู้ราวก็ตกใจ ตกใจแล้วบอกเราต้องแก้ยังไงอ่ะ อ้าวเขาก็บอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น สุดท้ายล้วงบัญชีออกไปจากธนาคารของเรา หลายคนนะฮะมุ่งหน้าทำมาหากิน ปรากฏว่าไอ้มิจฉาชีพพวกนี้ เรียกว่ามาหลอกลวงครั้งเดียว หมดเงินเลยทั้งชีวิต นี่ก็เป็นการทำความชั่วอีกรูปแบบหนึ่งในศีลข้อที่สี่ ข้อที่ห้า ไม่ดื่มสุราเมรัย อันหมายถึงเครื่องดองของเมา ที่ทำให้เสียสติ เราจะเห็นว่าทุกวันนี้ คนขับรถไปชนเด็กตาย นะฮะ ลงมาจากรถ ยังควง สุราอยู่ในมือเลย แล้วก็อ้างว่าเมาขอโทษขอโทษ มันจะขอโทษยังไงชีวิตมันสูญเสียไปแล้ว นะฮะ บางประเทศได้ยินบอก เรารณรงค์เมาไม่ขับ ปรากฏว่า ไอ้เมาไม่ขับนี่ เรา ฝรั่งฟังแล้วงงฮะ ทำไมเมาแล้วขับรถด้วยเหรอ เออนะฮะเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่มันทำไม่ได้ และมันต้องไม่เมา แม้ว่าเราจะ ทุกวันนี้สังคมก็ดูเหมือนจะส่งเสริมเรื่องของน้ำเมาไปถึงระดับชุมชน แต่ว่าไอ้เมาที่เรามองเนี่ย คือเมาแล้วขับอย่างเดียวก็พอว่า เมาแล้วต่อยตีกัน นะเมาแล้วต่อยตีกันครับ อาละวาด ชกต่อยกันเนี่ยในผับในบาร์ เมาแล้วทำไง ทำร้ายลูกทำร้ายเมีย ทำร้ายพ่อทำร้ายแม่ นี่ก็อาจจะหมายรวมไปถึงยาเสพติดซึ่ง ที่มันระบาดหนักอยู่ถึงทุกวันนี้ที่เรากำลังเริ่มปราบกันอย่างหนักเนี่ย เพราะมันถูกปล่อยปละละเลยมาเป็นเวลาตั้ง กี่ปีท่านก็ไม่ต้องไปเราผมก็ไม่อยากไปย้อน ท่านก็ลองนึกถึงดูก็แล้วกัน แต่ผมจำได้สมัยผมเป็นอาจารย์หนุ่มๆเนี่ยนะครับ นะมีการประกาศ หมู่บ้านปลอดยาเสพติดประกาศชัยชนะในแต่ละหมู่บ้านหมู่บ้านหมู่บ้าน วันนี้ มันกลายเป็นไอยาเสพติดนี่มันมานั่งปราบกันในประเทศมันก็เป็นเรื่องปลายเหตุ มันก็จะต้องไปแก้ไขกันถึงระดับภูมิภาค ทำยังไง ให้เพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียง นะครับกลับมาปลูกพืชเศรษฐกิจ ที่ไม่ใช่พืชที่จะไปทำให้ เป็นแหล่งผลิต ยาเสพติด แล้วบ้านเราก็กลายเป็น ลูกค้าเป็นเป้าหมายสำคัญแล้วก็เกิดการทำร้ายทำลายกันด้วยเหตุต่างๆทั้งหลายทั้งปวง พูดถึงสุราเนี่ยนะ ผมมีเรื่องเศร้า จะเล่าให้ฟัง สมัยหนึ่งเมื่อเป็นอาจารย์ผมจะเป็นคนที่สนใจเรื่อง วิถีชีวิตของลูกศิษย์มาก มีเด็กอยู่คนหนึ่ง มีพฤติกรรมเนี่ยแปลกๆคล้ายๆเหมือนเขา โหยหาความ ความสนใจ จากผู้คนทั้งหลายทั้งปวง ซึ่ง ดูแล้วในอนาคตจะเป็นอันตรายกับเด็กคนนี้ ผมก็เข้าไปใกล้ชิดสนิทสนม และสรุปแล้ว ผมก็ได้ความจากเด็ก เด็กก็ร้องไห้กับผม ในขณะที่อยู่กับเพื่อนฝูงในเฮฮานะ ร้องไห้กับผมแล้วก็บอกอาจารย์ ครอบครัวหนูนะ พ่อหนูนะเวลาเมานะ พ่อหนูเวลาเมาเนี่ย จะตีแม่หนูจนเลือดออก แล้วก็พอแม่หนูเลือดออกแล้วก็มาตีหนูอีก นะหนูไม่มีความอบอุ่นในครอบครัวเลยแล้วก็ร้องไห้ใหญ่นะผมก็บอกโอเคผมเข้าใจคุณแล้วนะแล้วก็บอกว่าสิ่งที่อาจารย์อยากจะบอกกับคุณก็คือ เรื่องของ การที่เราจะต้องวางตัวอย่างไรในสังคม นี่คือการละความชั่วครับ ละความชั่วคือเคร่งครัดต่อการ ยึดมั่นในศีลคือข้อห้าม อะไรที่ต้องไม่ทำ นะครับเพราะฉะนั้นวันมาฆบูชา นะครับเราอาจจะเรียกว่า วันจาตุรงคสังค จาตุรงคสังคสันนิบาต นะครับ ก็คือจตุระก็แปลว่าสี่องค์ก็แปลว่าส่วน นะสันนิบาตก็แปลว่าประชุม นะเพราะฉะนั้นเป็นวันที่พระสงฆ์สาวกพระพุทธเจ้า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายที่เวฬุวันวิหารกรุงราชคฤห์ นะครับ สมัยก่อนไม่มีโทรศัพท์มือถือนัดกันไม่ได้อยู่แล้ว พระสงฆ์สาวกเหล่านั้นล้วนแต่เป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา เป็นผู้ได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้าทั้งสิ้น และพระภิกษุสงฆ์ทุกองค์ที่ได้มาประชุมนั้นล้วนแล้วแต่เป็นผู้บรรลุพระอรหันต์แล้วทุก ทุกทุกพระองค์นะทุกๆองค์และเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวง กำลังสวายฤกษ์มาฆะ นี่ก็คือ มาฆบูชานะครับละความชั่วทำความดีเราพูดถึงละความชั่วไปแล้วผมจะคุยท่านได้ฟังต่อว่าการทำความดีนั้นเรามีหลักในการที่จะเดินทางไปสู่การทำความดีอย่างไรบ้างติดตามฟังนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร